สวัสดีครับ มาแล้วฮะรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มีใครกันบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่ผู้รักษาประตูฮะ ใส่มาด้วยกัน สี่ คนมีแยนซอมเมอร์จากบูรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคโยนัส ออมลินจากมงปริเย่ เกเกอร์โกเบลจากดอร์ทมุนด์แล้วก็ฟิลิปโคนจากซาลซ์บวก กองหลังใส่มาด้วยกัน หก คนครับ มีริคาโด โรดริเกซจากโตริโน ฟาเบนแชร์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มานูเอล อาคานยีจากแมนซิตี้ นิโค เอลวาดีจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคซิลแวงไวเมอร์จากไมล์ศูนย์ห้า แล้วก็อีเลโคเมตจากวาเลนเซีย แผงกลางอัดแน่นมาถึง สิบเอ็ด คนครับ เริ่มที่เชอร์ดาน ชาคิรีจากชิคาโกไฟร์ กานิชากาจากอาร์เซนอล เรโมฟูลเลอร์จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ เดนิส ซาคาเลียของเชลซี ชิบิลซอลจากไอทักแฟรงก์เฟิร์ต เรนาโต สเตฟเฟนจากลูกาโน ฟาเบียงฟรายจากบาเซล มิเคล อาบิเชอร์จากโบโลญญา อาดอน จาชารีจากลูเซน เอ็ดมิลสัน เฟอร์นันเดสจากไมล์ แล้วก็ฟาเบียนไลเดอร์จากยังบอย กองหน้าแล้วก็ตัวรุกมีด้วยกัน ห้า คนฮะ ฮาริส เซฟเฟโรวิกจากกาลาตาสลาย บริล อมโบโลจากโมนาโก ลูเบน วากาสจากเอาส์บวก โนอา โอคาฟอร์จากซาลซ์บวก แล้วก็คริสเตียน ฟาสแนกจากยังบอย